ดีต้อนรับสู่บา
Parcheggio dell'aeromobile fino a quando.
รี อยากรู้อยากเห็นอิตาลีวันนี้จะพามาเที่ยวชมเมืองตรานี่นะคะ นี่คือมหาวิหารประจำเมือง ตรานี่ค่ะเดินเหนื่อยๆก็นอนเล่นซะเลยเห็นไหมคะ เนี่ยเหนื่อยมากนอนเล่นไม่มีใครว่าค่ะ มีดนตรีเปิดหมวกที่ร้านอาหารด้วยนะคะ เจ้าเจ้าเจ้าบารี โอ้ยเนาะ อังโคอาบารี อย่าพลาดร้านนี้นะคะ ร้านเซียนะคะ เป็นอาหารบุฟเฟ่นะคะ เรามาเริ่มต้นที่ซูชินะคะ ท่านไหนที่ชอบซูชิค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะ ท่านไหนที่ชอบเนื้อย่างหมูย่าง ไส้กรอกย่างซันซิชานะคะ ก็ตรงนี้เลยค่ะ เอาให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะสำหรับกรุ๊ปใหญ่ๆกรุ๊ป30 คนนี้รับได้สบายมากเลยนะคะ คือมันดีมากมันทานได้ทุกอย่างนะคะพิซซ่านะคะ ตรงนี้เลย สำหรับอาหารฝรั่งนะคะ พิซซ่าก็อร่อยมากนะคะ ดูเมฆนะคะ ดูเครื่องบินวิ่งผ่านเมฆค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราเปิดรายการด้วยวิวสวยๆบนเครื่องบินกันเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นกอยู่บนเครื่องบิน แล้วก็กำลังจะเดินทางไปเที่ยวในประเทศอิตาลีกันอีก ซึ่งนกกำลังจะพาทุกท่านไปที่แคว้นปูเยียนะคะ ที่จังหวัด Bari ค่ะ ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของประเทศอิตาลีเลยนะคะสำหรับภาคใต้นะคะ จะสวยขนาดไหนตามนกมาเลยค่ะ ถึงแล้ว Bari นะคะ ถึงถิ่น Bari อีกแล้ว มองเห็นต้นมะกอกไหมคะ ตรงโน้นก็คือทะเลอาเดรียติกนะคะ ซึ่งวันนี้จะพาไปเที่ยวเมืองตรานี่นะคะ ตรานี่ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านชาวประมง เราจะเห็นเรือประมงกำลังเข้ามาแล้วก็ขายปลากันสดๆเลยค่ะ ตามนกมานะคะ เครื่องกำลังจะแตะรันเวย์แล้วนะคะ แตะหรือยังโอ้ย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  ตึม ตึม แตะพื้นดินแล้วค่ะ ถึง Bari ด้วยความปลอดภัยแล้ว เสียงตบมือให้นะคะ ตบมือให้นักบินคนเก่ง ที่พาเครื่องร่อนลงสู่สนามบินเมือง Bari ค่ะ
Gentili passeggeri, vi diamo il benvenuto a Bari. Per la vostra sicurezza vi preghiamo di restare seduti fino a completo parcheggio dell'aeromobile fino a quando il segnale delle cinture non verrà spento.
ยินดี ต้อนรับสู่บา รี สาว แอร์โฮสเตสบอกนะคะ
Vi ricordiamo inoltre che è severamente vietato fumare fino al raggiungimento di un'apposita zona fumatori all'esterno del terminal.
ถึงที่พักแล้วค่ะ อันนี้หน้าที่พักนะคะ หน้าบ้าน เขาจะมี2ชั้นค่ะ นกจะไปอยู่ชั้น2ก็จะได้ดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ นี่คือทางเข้าค่ะ ที่จอดรถก็มีนะคะเนี่ยโรงรถเขาแล้วก็หน้าบ้านอีกนะคะ สำหรับกรุ๊ปเล็กๆอยู่ได้หมดทั้งชั้นล่างชั้นบนนะคะ จะเห็นวิวหมดเลยนะคะเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินจะอยู่ด้านโน้น ขึ้นบันไดมาแล้วนะคะ เห็นไหม ก็จะเป็น เทอเรสหน้าบ้านค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือ ด้านในนะคะ ห้องรับแขกค่ะ นี่ค่ะ ห้องโชว์ไม่ได้นะคะ มีลูกค้าอยู่ ในห้องนกก็ อันนี้คือเนี่ยข้างในในห้องนะ ห้องใครห้องมันนะคะ เนี่ยห้องนกก็อยู่ข้างในนี่ก็เละตุ้มเป๊ะอยู่ นี่นะคะเนี่ยคือมาถ่ายทำตอนเช็คเอาท์ค่ะ เห็นไหมคะ ห้องน้ำก็โอเคค่ะ เนี่ย มีห้องครัวด้วยค่ะ สามารถต้มมาม่านูเดิลไทยแลนด์เดย์เสียได้เลยนะคะ นี่ ตู้เย็นก็มี เห็นไหมคะ เครื่องซักผ้าด้วยค่ะ เนี่ยตรงนี้ที่ตากผ้าด้านนอกนะ นี่ก็จะเห็นวิว sunset เหมือนกันนะคะ ที่ตากผ้านะคะ แนะนำเลยค่ะบ้านหลังนี้ค่ะ บรรยากาศข้างบนบ้านค่ะ เห็นไหมคะ เต็มไปด้วยไร่มะกอกนะคะ มีดนตรีเปิดหมวกที่ร้านอาหารด้วยนะคะ
Cosa stai facendo? Ah, immagino come
โอเค Ciao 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 Bari. Voi no? Anco? A Bari, a Massimo Bari. สวัสดีทุกคนอยากรู้อยากเห็นอิตาลีวันนี้จะพามาเที่ยวชมเมืองตรานี่นะคะ 60 กิโลเมตรจากเมืองบารีค่ะ ตรานี่ก็ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดบารีนะคะ เนี่ยอยู่บนชายฝั่งอาเดรียติกเหมือนกันนะคะเนี่ยมหาวิหารอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปเที่ยวชมเดินในเมืองนะคะ ติดตามน้องมาค่ะ นี่คือมหาวิหารประจำเมือง ตรานี่ค่ะเห็นไหมคะตรานี่ก็ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัด Bari นะคะ มหาวิหารนะคะประจำเมืองตรานี่ค่ะ นี่นะคะ โบสถ์วิหารส่วนมากจะทำสร้างจากหินทรายทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้กำลังซ่อมแซม ติดทะเลริมทะเลเลยนะคะทะเลอาเรียติกค่ะ เจ้าตรานีนะคะ60 กิโลเมตรจากเมือง Bari ค่ะ
È la missione propria di ognuno e a scoprire Dio anche nell'incomprensibile. Illumina i genitori che nel tuo nome hanno cura dei loro figli. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome.
เดินเหนื่อยๆก็นอนเล่นซะเลยเห็นไหมคะ เนี่ยเหนื่อยมากนอนเล่นไม่มีใครว่าค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย คุณน้องคนนี้ก็แบบตรงนี้เป็นป่า เขาลำเนาไพรทั้งนั้นนะคะ แล้วก็เหนื่อยแล้ว ลมเย็นๆนะ ก็นอนเล่นซะเลย ทุกคนคะเมืองตรานี่ยามเย็นเห็นไหมคะเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะฉากหลังมีเรือเยอะแยะเลยทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ EP นี้เราก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะมาติดตามตอนต่อไปว่านกจะไปเมืองไหนจะพาทุกท่านไปชมสวยๆงามๆอย่างไรขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ